แค่ผมลดคนให้นี่ก็เท่ากับผมลงไปสู้กับจระเข้ในน้ำนะครับ
อืม
ให้จุดที่ผมได้สู้กันบนบกมั้งเถอะ
Yeah พวกกูพกดอกแล้วกูยัดลงในแพ็คผมไม่ได้ซินอยู่ในคำไม่ใช่แจ็คพวกมึงเป็นหนุ่มมึงคนรู้อยู่แรปถ้าพวกมึงอยากจะลองพี่กู stab on my back yeah yeah พวกมึงปากหีปากดีอยู่ในแชทเจอกูตัวจริงไม่มีสิทธิ์ที่จะแท็กตอนที่กูอยู่กับแกมึงก็รู้ never lack boy อย่าไปแท็กกูไม่ต้องเช็คหรอกเพราะกูไม่มี tattoo ไม่ได้ stick ที่มันพร้อม put a stab on your face ถ้าพวกมึงอยากจะลองมึงก็ต้องเข้ามา test เอ้ยมีคนรักมึงก็ต้องมีคนเกลียดพี่กษัตริย์และพวกมึงต้องอย่าเปลี่ยนถ้าที่เดินบอกไปแล้วว่ามันเสี่ยงเวลามันอยู่ตอนที่โลกกูมันเวียงตากูมันเปิดทำให้โลกกูมันเปลี่ยนกูมีระเบิดที่กูแบ่งเป็นเสียงๆเม็ดที่มึงแดกทำให้พวกมึงอะเพี้ยนมาหาเพื่อนกูก็รู้ว่าพวกมึงเสี่ยงเสี่ยงกันจริงเปล่าที่มึงบอกว่ามึงยิงยิงกันจริงเปล่ามีคำไหนที่มึงพูดออกมาแล้วมันจริงพวกกูไม่เคยได้ยินเอาจริงๆเปล่ายิงโน่นยิงนี่ยิงนั่นพวกมึงยิงกันทั้งวันแต่กูไม่เคยได้ยินข่าวกูไม่เห็นพวกมึงยิงกันสักทีพวกกูมีแต่ส้นตีนและพวกมึงอยากจะกินเปล่าแต่นั่นมันไม่ได้ดอมพิกเดมซ้ายกูไม่เลือกฟังให้พวกมึงคิดกันไว้ Yeah can rag to riches เงินเพื่อชีวิตอยากให้มึงคิดกันไว้เขาบอกว่ากูไม่ดีแต่กูไม่ซีเพราะกูไม่คิดทำลายตังพวกกูนะก็มีแต่มึงไม่มีพวกมึงนะคิดทันไหม ฮะ ฮะ พวกมึงนะคิดกันไหม ตามพวกกูนะก็มีแต่มึงไม่มีคิดบ้างไหมแกงพวกกูไปด้วยกันแต่แกงพวกมันทิ้งกันไว้แกงพวกกูน่าจะยืนยันว่าจะทำจนกว่าจะมีเงินใช้ Alright พวกกู trap กันทั้งวัน all night ยี่สิบสี่ชั่วโมงกูไม่เคยหลับพวกกูต้องหาเงินใช้ก่อนที่จะตายกูต้องหาเงินไว้ไม่ใช่ขอทานกูไม่ขอเงินใครกูไม่ได้เดินมาหาเฮียแต่ว่าปีนี้พวกกูมาหาเงินใช้แล้วพวกมึงน่ะมีกันไหมของผมก็มีอยากจะถามแล้ว baby เธอต้องการอะไรทองผมไม่มีงั้นโอเคเลย baby เธอต้องการจะไปไม่มีสิทธิ์นะคนดีถ้าในคืนนี้ตัวผมจะไปนอนกับใครเลิกสงสัยกันสักทีว่าในแก้วพี่ในนั้นไม่มีอะไร มันก็มีใส่หลับแล้วก็ lean แก้วที่กู sip สกปรกไม่ได้ clean แต่พวกกูไม่เคยเห็นพวกมึงนั้นอยู่ใน scene like พวกกูพกดอกแล้วกูยัดลงในแพ็คผมไม่ได้ซินอยู่ในคำไม่ใช่แจ็คพวกมึงเป็นหนุ่มมึงคนรู้อยู่แรปถ้าพวกมึงอยากจะลองพี่กู stab on my back yeah yeah พวกมึงปากหีปากดีอยู่ในแชทเจอกูตัวจริงไม่มีสิทธิ์ที่จะแท็กตอนที่กูอยู่กับแกมึงก็รู้ในว่าแลก boy อย่าไปแท็กกูไม่ต้องเช็คหรอกเพราะกูไม่มี tattoo ไม่ได้ stick ที่มันพร้อม put a stab on your face ถ้าพวกมึงอยากจะลองมึงก็ต้องเข้ามา test
เอาล่ะพวกขอจบอ่ะ พวกขอยอม
อืม
เดี๋ยวพวกอัวเปลี่ยนสีให้
ก็ ขอบคุณ
ตาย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 
มาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ดันไปตัวหนึ่ง
ตายห่าอะไรโง่